เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ส่วนซีรีส์ Minecraft ชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด บนคอมนะครับ เราจะขอยกเลิกไปสักพักหนึ่งครับ พอดีว่า มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์นิดหน่อยนะครับ โอเค แล้วขอไปตั้งค่า เออปิดเสียงเพลงนิดหน่อยก่อนนะครับ โอเค เอาสักห้าสิบนะครับ จุ๊บ เสียงหลักเต็มไปเลยส่วนเพลงนะครับ ผมก็จะขออนุญาตปิดนะครับ โอเค เสียงก็เสียงเบาก็สักประมาณห้าสิบนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับ สภาพสิ่งแวดล้อมก็ห้าสิบนะครับ ช่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ ส่วนแมปที่ผมจะเล่นภายในวันนี้นะครับ เป็นแมปเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เราจะดูกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เราจะเกิด เราจะเปิดแสดงพิกัดบนหน้าจอนะครับ โอเค เปิดใช้งานสุดแล้วก็ปิดไปนะครับ ว่าในไหมครับเอาชีวิตรอดนี้นะครับ เราจะเก็บ achievement ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่โกงนะ โอเค เสียงลมนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่ม เดี๋ยวผมจะลองคิดซีขึ้นมาเองนะครับ อ่ะ หนึ่ง จุ๊บจุ๊บ อ่า ผิดผิดนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ จุ๊บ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  โอเคนะครับ เออ อันนี้คือซีที่ผมคิดขึ้นมานะครับ โอเค ไป เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ ชื่อนะครับ เปลี่ยนเป็น H U M J U N G นะครับ โอเค เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย เพเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่สร้างโลกเสร็จเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราทำการสร้างโลกหรือว่าภูมิประเทศเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ อ่า แล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ป่าไม้นะครับ อืม รู้สึกเป็นป่าไม้ไบโอมไทก้านะครับผม โอเค อืม เออ เปลี่ยนสีดีกว่านะครับ อุ้ย เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้จากต้นนี้นะครับ นี่คือต้นไม้ต้นแรกของเราเลยนะครับ โอเค ทิ้งก่อนนะครับ โอเค ตัดไม้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจที่แถวๆทุ่งหญ้าแพลนตรงนู้นนะครับ เอ่อ แถวๆทุ่งหญ้าแพลนเนี่ยน่าสนใจนะครับ มีอะไรให้เราผจญภัยเยอะมากนะครับผม โอเค อืม เดี๋ยวเราจะไปขุดหินตรงนู้นนะครับนะ ที่ตัวบวกคีปเลยนะครับ โอเค ครับของก่อนนะครับ แล้วเราก็จะลงไปข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ อึ๊บ กระโดด ฮึบ เอ้ย ตัวครับผม อย่างนี้ไปไหนนะเจ้าครับ ตัวครับ ตัวครับ โอเคนะครับ อ่ะ ฮึบ โอเค ค่อยๆนะครับ อึ๊บ โอเค มาถึงแล้วนะครับ ขุดตรงนี้เลย จึ๊บ ครับที่ขุดก่อนเลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ขุด เริ่มยุกหินอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ผมไม่ได้จะมาเล่น speed ผมไม่ได้จะมาเล่น speedrun นะครับ โอเค อาจจะมีเสียงเบาๆนะครับ เบาๆนิดนึง เสียงเบาๆนะครับ เป็นเสียงที่เบาๆ ก็ ก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับ กับ อี พี แรกนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมรับชมคลิปนี้ให้สนุกสนานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะครับปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ แล้วก็เอาที่ขุดพลั่วนะครับผม และทีนี้ของเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปนะครับ เราไปกันเลย อ่า นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า อ่า ทุ่งหญ้าแพนตรงไหนนะครับ ถ้าใครอยากได้ซีดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่ากด stop วิดีโอ กด stop นะครับ ตรงที่ เอ่อ ผมใส่ seed นะครับ ใส่ seed เสร็จนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตรงนู้นนะครับ คือทุ่งหญ้าแพลนนะครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้มี pumpkin นะครับ ก็ขุดไปสักหน่อยนะครับ โอเค pumpkin เก็บ pumpkin pumpkin มานิดหน่อยนะครับ ฮานะครับ ผมแจก seed แน่เลยนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจก seed นี้นะครับ หน้าข้างหน้านะครับ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ถ้าเรียกสั้นๆนะครับ ผมจะเรียกว่าน้องสลาเมนเดอร์นะครับ เราจะปล่อยให้น้องสลาเมนเดอร์อยู่ในนี้นะครับ ให้น้องสลาเมนเดอร์อยู่ไปตามธรรมชาติ อุ๊ ผมตกมาละ ขึ้นไปหน่อยนะครับ ขึ้นมา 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 โอเคนะครับ อ่า ตรงนู้นมี sugar cane นะครับ เราจะเก็บ sugar cane นะครับ sugar cane มันจะสำคัญนะครับ ภายใน เอ่อ อีกไม่กี่ อี พี หน้านะครับ sugar cane จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ โอเค อ่า อันนี้คือหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านไม่ร้างนะครับผม อ่า ดีนะที่ผม เอ่อ ที่ผมเจอหมู่บ้านเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บข้าวหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยปลูกคืนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราอาจจะไม่ปลูกคืนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกคืนให้พวกวิลเลเจอร์ แต่ว่าวิลเลเจอร์มันปลูกเองนะครับ โอเค เราไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เราเลือกพื้นที่ที่จะสร้างบ้านได้แล้วนะครับ เอ่อ ไม่ต้องสร้างบ้านก่อนก็ได้นะครับ ก็เลือกพื้นที่จะอยู่ไปก่อนนะครับ ไม่ชั่วคราวนะครับ ถาวรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปหาพื้นที่ก่อนนะครับเนี่ยค่อยเจอกันตอนที่ผมหาพื้นที่เจอแล้วนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอพื้นที่แล้วนะครับ นี่ครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมมากนะครับ อยู่ใกล้ๆริมน้ำนะครับ โอเค เราจะตั้งหลักถิ่นไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ วาง crafting table ไว้ตรงนี้ ชึบ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหาเหมืองเพื่อขุดหินก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราขาดหินนะครับ โอเค โอเค หาหินก่อนนะครับ ว่าอยู่ไหน โอเคนะครับ ส่วน เอ่อ ฟางข้าวตรงนี้นะครับ ก็พาไปด้วยนะครับ เอ่อ ขุดไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นอาหารประทังชีวิตของเรานะครับ เพราะว่า เอ่อ พวกวิลเลเจอร์เนี่ย หรือว่า เอ็น พี ซี เนี่ยนะครับ จะไม่ใช้ไอ้พวกฟางข้าวนี้นะครับ เอ่อ เหมือนว่าจะเป็นของที่ให้เราเก็บนะครับ เหมือนของที่หมู่บ้านเตรียมมาให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดต่อนิดนึงนะครับ พอดีว่ามีเรื่องนะครับ โอเคนะครับ เรามาเล่นกันต่อนะครับผม อ่า เอ่อ เมื่อกี้ตัดต่อเพราะมีเรื่องที่จะคุยกับ เอ่อ ญาตินะครับ โอเค กูทิ้งไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้ด้วยนะครับ โอเค ชึบนะครับ ขูดหินนะครับ โอเค ได้หินมาสิบห้าก้อนแล้วนะครับ เราไปตัดไม้ก่อน ชึบ ข้างวันนิดหน่อยนะครับ โอเค ตัดไม้นะครับผม เปิดขุดบล็อกดินไปเลยนะครับ โอเค ตัดไม้ปุ๊บ โอเค ตัดไม้ให้เยอะ เยอะนะครับ ส่วนเตียงเนี่ย เราเอาเตียง เอ บี ซี มาสัก เอ่อ อันหนึ่งนะครับ เตียงหนึ่งนะครับ ก็ไปขอวิลเลเจอร์ก่อนนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าว่าวิลเลเจอร์จะให้ไหมนะครับ ฮะ วิลเลเจอร์ ให้นะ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  ขอลองนะ เจนะนะนะ ขอนะ ฮ่า ฮ่าฮ่า what ไม่เข้าใจนะครับ โอเค โอ้ วิลเลเจอร์ที่อยู่ในนั้นก็ค้างๆไปเลยนะครับ เพราะว่า เราต้องเหลือวิลเลเจอร์ไว้นะครับ อ่ะ นี่ วิลเลเจอร์ถูกขังอยู่ในนี้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับผมว่าวิลเลเจอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะ เอ่อ กลายเป็น เอ่อ librarian หมดเลยนะครับ หมายถึงว่า เอ่อแต่นั้นอ่ะ จะกลายเป็นอาชีพ librarian หมดเลยนะครับ โอเค ชึบ เอามานิดหน่อยนะครับ โอเค ชึบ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  โอเค ถ้ามีเสียงกวนขออภัยนิดหน่อยนะครับ เสียงไลน์นะครับ โอเค ประทังชีวิตนิดหน่อยนะครับ เออ ใช่นะครับ ผมลืมบอกไปว่าเวอร์ชันใหม่นะครับ มีอะไรบอกนะครับ เอ่อ ส่วนใครยังไม่รู้นะครับนะ อ่ะ ให้ทุกคนนะครับ ลองนี่นะครับ อ่ะ ปกติเนี่ยเราต้องมานั่งกดนะครับ แต่ว่า มีวิธีใหม่นะครับ หมายความอัปเดตนะครับ เรากดค้างได้ นะครับ แทนที่เราแบบต้องมากดให้เมื่อยมือนะครับ แค่กดค้างก็พอนะครับ นี่ครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ได้ขนมปังสี่แปดก้อนมาอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค หนึ่งสอง ส่วนเตียงเดี๋ยวเราไปขอวิลเลเจอร์ได้แล้ว วิลเลเจอร์ก็ฮ่าฮ่าฮ่า ก็แปลว่าให้นะครับ โอเค ขอหน่อยนะวิลเลเจอร์ เตียงเดียวเองนะ เรียกว่าฮ่าฮ่าฮ่าว้าว สุดจัดนะครับ โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ฟังภาษาวิลเลเจอร์ไม่เข้าใจเลยนะครับ โอเค ได้เตียงมาแล้วนะครับ เตียงสีขาว ปุ๊บ พัง โอเค อ่า นี่คือปอกคลิป อี พี แรกของเรานั่นเอง เย่นะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวเราขอไปล่าอาหารในป่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะลองหาเหมืองดูนะครับ ว่าแถวๆนี้มีเหมืองไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเจอเหมืองนะครับ โอเคนะครับ ห่างจากไม่ไกลบ้านเรานะครับ อ่า นะครับ มีเหมืองตรงนี้อยู่นะครับ อืม ผมพอมองเห็นอยู่นะ มันไม่มีแร่อะไรเลยนะครับ โอ้ นี่ไงครับ แร่ถ่านนะครับ หรือว่าแร่โคนั่นเองนะครับ เป็นถ่านจากธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงเขาใช้ในการ สร้างไฟฟ้านะครับ อ่า เข้าสู่ ช่วงหน้ารู้นะครับ เบอร์เกียนะครับ แต่จริงนะครับ ถ่านเนี่ย ถ่านแบบ เอ่อ ที่เรากำลังขุดอยู่เนี่ย มันคือถ่านหินนะครับ ไม่สามารถเอาไปเอาไปทำอาหารได้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตามความจริงนะครับ แต่ว่า Minecraft นะครับ เป็นเกมนะครับ แต่ว่าถ่านหินที่อยู่ในแบบ พวกถ้ำอ่ะ พวกใต้ดินอะไรพวกนั้นอ่ะ มันใช้เผาอาหารทำอาหารไม่ได้นะครับ ในชีวิตจริงนะครับ โอเค ขอนิดหน่อย โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมกลับมาแล้ว ว้าว โอ้ my god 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 ทุกคน what the ตืดโอ้โอ้ทุกคน โอ้ my god นี่มันคือ น้องเคียวตัวแท้ทรูสองตัว มาเยี่ยมบ้านกันเลยไง เราได้เล่นไหมครับ เองนะบนคอมเนี่ย ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษระเบิด ระเบิดเป็นโกโก้คันนะครับ ซอมบี้คิดถึงเปล่าโว้โหใจเย็นนะ ใจเย็น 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 ใจเย็นนะซอมบี้ ใจเย็นฮึบโอเค โอเค ให้ดินมาครบไหมเนี่ย ไม่ครบแน่นอน อยู่ก่อนนะครับ โอเค กบ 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 คือแบบ อุ่นลวกๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คือแบบ creeper เนี่ย มันเป็นพวกที่แบบระเบิดแล้วให้ดินมาไม่ครบนะครับ ชิบชิบเดี๋ยวค่อยมาอุดต่อใน อี พี หน้า มาครับ แตกนะครับ โอเคนะครับ ถ้างั้นก็เอาว่าคลิปนี้เออยังยังนะครับ โอเค เราไปตัดกันตอนที่เราจะปิดคลิปกันเลย เอาละครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนซีดนะครับ ผมจะทิ้งใต้ล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แชร์ไปให้ครอบครัวนะครับ ทุกคนเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้ามารับชมคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมน้อยๆนะครับ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อย เพื่อเอาง่ายๆคือให้เป็นกำลังใจผมเล็กน้อยนะครับ จะได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ส่วนใครอยากคุยกับผมนะครับ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับ ไปเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ